สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพาเด็กไปเที่ยวงาน
โลตัสครับ
พาเด็กไปเที่ยวงานวันเด็กนะครับอ่า
สวัสดีครับ ผมจะซ่อมความมาด้วย
อืมเด้งแล้วแล้วก็ดอ
แบบ
นี่นะครับไฟ รถติดยาวมากนะครับ ไฟแดงติดกันเป็นกิโลนะครับติดมาสามรอบแล้วครับ
สามทีอะ
นี่
กันหน้าไม่เป็น ล่ามล่ามไปเลยในกันหน้า
ดู ดูครับดูดูดู
ต่อต่อต่อไปเลยนี่ ทีนี้ไปดูทีนี้
เห็นไหมครับ
อย่าเยอะเนาะกันหน้ารองนะเว้ยดิเรือเที่ยวด้วยอ่ะ
โคตรยาวเลยเห็นไหมครับ
ฮะ
ไงเอาไงเอาไงบอกมา
ถ้าลองแล้วมั้ง เรือลุก
มา
ไปจ้าถ่ายรูปพี่จ๋าเล่นนะ
คนขับรถครับคนขับรถ
น้องผมดูซับไม้น้องเล่นที่มึงชาติเต็มเม็ด
นั่น จะไปโลตัสนะครับมา
เอาดูซับไม้น้องเล่นที
ไม่เปิดทางอะไรไปตัวแรกไม่ทาง
อืมฮะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เปิดทางโลตัสที่แกถึงยัง
เอาโทรศัพท์ตัวมัน
นี่นะครับใกล้จะถึงแล้ว
ด้วยเอาไหม
เปิดเส้นทางมันเลยแกถึงยัง เปิดไปเลย
ลูกเอาโทรศัพท์ไม้น้องเล่นที
ให้น้องให้น้องอย่าน้องเที่ยว
เดี๋ยวเราจะตัดกันตอนไปถึงโลตัสนะครับ
คือของเลย
รถติดมาสี่ครั้งแล้วนะครับสี่รอบแล้วนะครับ
เอาเนี่ยเก็บไม่เอาเอามา
เล่นไม่เล็กกันไหม
ติด ตอนนี้
เอานี่เก็บไม่เอา
ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ
ตรงนี้รถมือสองพี่น้องมือสอง
เอาเอาเอาแมวดิ
นึกถึงรถมือสองนึกถึง คาเค
ทำอะไรนะ
โอ วี
เดี๋ยวไปเล่น
ดูครับ
แคคา
เดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์กันนะได้ไหม เดี๋ยวเล่นของโยมเล่นของฮะ
เลย ให้ได้ไปเลยหรือว่าตัวนั้นมันก็ได้
เออ
ให้ได้
เล่นไม่สนใจเพื่อนนะครับคนนี้
ไปไปไป
น่าสนใจเพื่อนนะครับ
ไปเซ็นทรัลหรือโลตัส
โอ้ย
โลตัสกูอ่ะ กูอยากไปโลตัสแล้วมึงต้องไปทำดอกครับ
บินดวงล่างบิน
ว้าว
โอ้
ไม่ขี่มาเบนดู
โอ้รถติดอีกแล้วนะครับ
ติดเบิ้ลเลยครับกู
ติดอีกแล้วนะครับ อ่ะ
ไม่ไม่เดินเลยนะ
ติดแล้วติดอีกแล้วนะครับ
ไม่มีจะเยี่ยว
ยังไม่โดนเลยครับ
ก็ผิดเลงไม่แล้ว
น่า
โอ้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาครับปล่อยให้รถจากทีครับ
รู้
โอ้โห
ฮะ
ตาย
รถโคตรติดเลยนะครับ
เออ เออ
เฮ้ยกว้างกว้างกูไปแล้วตรงนู้น
ใช่ใช่ใช่
ไปตาม
เรียกว่ารถชน
อืม
มา
เดินมั่งตาหลวง
เฮ้ยเร็วอืมปลาพอดีเลย
โอ้ ติดอีกแล้วนะครับติดอีกแล้วอีกแล้ว
ขึ้นไปจะมัว
รถตำรวจ
กำลังนึกกำลังอะไรเบนซ์เรดโดมเลยดิ
เบน
นะ
เบนซ์ตัวทางขวาเลย ไปคนนี้ก็เบน
อุ้ย นี่นะครับ
ของเรา
เป็นรอบๆนะครับ
ทำธรรมดา
ฮ่า ไม่ธรรมดาเอ้ย
อ่าตีเล่น
จ่อว่าก็บลอพอเลยเบนแต่ละกัน
ตีเล่นตัวครับ
อ่ะ
ลั่งเบนนะช่องเลย
บอตีเล่นตีเล่น
ธรรมดาเราอะเบนปูนอยู่ไงอ่ะ
นี่
พอกันนี่เบนสิพวก
คันนี้ก็ลานว่าอะไรกันรถ
พึ่งพึ่ง
คันนี้คันล้าน
โต
นี่นี่
ว่าดิ
โตโย
นี่เคข้าวปั๊มลงไปห้องน้ำ
เออน่ะ
เราไม่ได้หวังเป็นเราก้าวเลนมาต่างเลนนี่เลยเนี่ย
โอ้ยเคเข้าปั๊มไปเคเข้าปั๊มดึงไปเติมน้ำมัน
ตามจริงเคข้าวปั๊ม
นี่ครับจีเข้าปั๊ม
พอเดินน้ำมันดึงไปแดงหน้าเลย
ปึ๊บไปออกด้านหน้าสุดยอดอะไรครับผม
สุดยอดสุดยอดโดมเลยครับ
พาเด็ก
ได้แหละ
พาเด็กไปเที่ยวนะครับ
มีปัญหาเรื่องกันนานเนาะวะ
มีอะไรครับ
ถ่ายรูปกันแม่เลยเซลฟี่เซลฟี่กล้องเซลฟี่
ก็ ติดมาหากู้ภัยแล้ว
เขา
โอ้
ครับ
เซลฟี่กันทางกลางถนน
มีอะไรเกิดขึ้นครับบอกกู้ภัยไม่ได้ครับ
แชะไม้เซลฟี่แชะ
เดี๋ยวผมจะ เป็นกู้ภัยครับผมจะเรียกคู่ของกู้ภัยครับ
ได้เลย
บ้าอะไรอ่ะ
มีปัญหาเองแล้วนะร้อยรถอ่ะ
โอ้
ผม คุยอยู่ครับ
เมื่อกี้
เฮ้ย
กู้ภัยคุยกับ อะไรครับ
มาปล่อยแดงปล่อยแดงรถเต็มที่มันแล้วจอด
เอาแล้วครับ แล้วอะไรเกิดขึ้นเหรอครับ
ไม่มีไฟอ่ะ ตรงนี้คุณท่องรถตรงนี้
เมื่อกี้ไปโกโฟโฟมานะครับเราขี่อ้อมภูเขาทางออกมันอยู่ด้านหน้านะครับโอ้โห
ว่านะครับ และผมเป็นกู้ภัยครับ แล้วมีเอาตรงไหนเกิดขึ้นครับ
ชุกใช่ต้องขี่รถเครื่องนะ
ติดอีกแล้วนะครับ
อะไร
ตลกเรื่องร้อยนี่ฟลิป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 ฟ
มา
ตุ้น
ลิปฟลิปเลย
ตัด ตัดอีกแล้วนะครับ ขี่ไปโลตัสเลยนะครับ
เอา
เออ เออ
โอ้ย
โอ้โห
ไม่ขันนี้ก็เข้ามาจะแล้ว
ชนเลยครับปุ้ง
ทำไมเอากล้องหลังวะ
ล้าแล้วค่ะ
ว้าววังเลยครับวังวิว
วันนี้ นันตะกิด เลดเลดตะกิด
ลูกมาไปเนาะ
นี่ดาวในร้อยสุราษฎร์ครับ มาแล้วมาแล้วครับไป นี่ครับรถติดสี่แยกตรงนี้แหละครับ
เนี่ยทางเนี่ยมันเป็นสะพานแบบนี้ใช่ไหมรถแม่คันใหญ่อะ
เออ นี่
คันใหญ่ของพ่อแม่เซะเซะเซะข้าวไปจนเขาได้
ไอ้บอสไอ้เจ็บ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
โอ้อย่าทำนะ
แต่ไอ้ กูแล้วจะไม่กบ บิวขึ้นถ่ายรูปนะ
เอาไงกัน
บิวกันนะบิวขึ้นถ่ายรูปดิ
อย่าตั้งแต่โพสต์โนนะ
จะกัน
โอ้เจ็บ
ถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปดิ
ได้ดีดิได้ดี
นี่
กูไม่ปล่อยมึงหรอกก็มึง
เงินท่ากับปีโดไปน้องกับปีโดเปิดกล้องนะ
มีข้อกูกูจะไม่ปล่อย
รูปยกก็ไอ้ไปไหนเดี๋ยวหนูดิมหนูฮดมันนะตัว
ไอ้บอส
<laughs>
ไอ้
เฮ้ย
ดูเด็กว่านะ
เฮ้ยถ่ายรูปจ้าถ่ายรูปก็ได้
ติดช่อง
เอางานมานี่นะ
ผม
ไม่รู้เสียเราเร็ววะเร็วไม่วะ
ไม่ชอบ นะ
เอา
ถ่ายนุ่งเกินเกิน เหมือน อะไรนะไอ้ซะ ไอ้
เออ
ได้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  ได้นี่ตุ้มนั่นนี่
โอ้ย
นี่
เอาไป
มันเลื่อนมันมันเลื่อนแต่เราไม่เลื่อนนะครับ
ไอ้ตู้วาจาที่เป็นน้ำแข็งแล้วนะ
แต่อื่นมันเลื่อนนะครับเดี๋ยวเราไม่เลื่อน
จ้า
ตื้อตื้อตื้อ
ไม่เลี้ยวซ้าย
เอาดันสิกะ
เอ้ย
เอาดันเลย เอากล้าใช่ไหม เอาดันสิใช่ดันแล้วเย้
เฮ้ย มันเปรี้ยมาแล้วเดี๋ยวมันจะทำพุทธจะนั่งมันเปรี้ยมาแล้ว
เฮ้ย
มันเปรี้ยม
อ่ะ
เหตุการณ์มาหมดแล้วพอแล้วพี่โดไม่ได้แล้ว
แต่จริงเจอหน้าตาเลยโลตัสดีกว่า
เดี๋ยว
เออ
พอแล้ว
มากัน มากัน โอ้ยตกตกตก มาครับ
เปลี่ยนหน้าไอ้ยา
นี่ผมมานั่งตรงนี้นี่มา ตุ้ยหน้าตั้งไว้ หนูไปจอดไหม
โอ้ย
อย่าอย่าอย่าตุ้ยไปใกล้นะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะตุเราก็
ก็ เอ้ย
ไปบอกบอก ไป
ไอ้ไร
โอ้ยยังไม่ถึงเลยนะครับนี่
บอกบอก ไปเลยบอก บอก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 
ผ่านมาหลายนาทีแล้ว
ช่วยด้วยครับ
โอ้ลึกลึกดู
มีคนยิงผมครั
ว่าว่าได้มันติดที่ตรง
บ
ไอ้ช้า
ไปไป
มันติดหนอน
บอกบอกบอก
เดี๋ยวท้ายดูไฟแดงเดี๋ยวท้ายดู
ไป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 
เรื่องมันเต็มไป แล้ว
ดูครับพอเรามาแล้วมันว่าง โล่งจัดเลยครับ
โล่งเลยมัน
พอเรามาแล้วมันโล่งมากเลยนะครับ พอเราติดแล้วมันโอ้โคตรติดเลย
อืมเซ็นทรัลจอดมาถึงนี่
อือหือ
แล้วทีนี้เมื่อ
ดูในนั่นครับโอ้โห
ท่านจอดถึงนี่
ยอดครับ
ไอ้เฉยบ้า
นี่
เออนั่นที่เลย
โลตัส
บางจะบางจ๊อกดูอะไรไหมจ๊อกจ๊อก
โลตัส โอ้ดูดู
กูไม่เคยเลยครับ
รถติดยาวมาก
โยผิวลาจกอะไรเลยจกแม่นโดมเพื่อรถที่อะไรที่เข้าไปทางนั้นเลยจกเอ็นอยู่นี่
ว้า ดู
ตำรวจมาเนี่ย
มามาแล้วครับตำรวจขี่ฟีโน่
เรียกไปบอก
นั่นไปแล้ว
ตำรวจครับพี่
ตำรวจขี่ฟีโน่ไปแล้วครับ จะถึงแล้ว ตำรวจขี่ฟีโน่ไปแล้ว น่า
ถ้าเข้าใน
เอาละครับมาถึงแล้วโลตัส
มึงไงนี่
มาแล้วครับ
มาเร็ว
ตอนแรกจะไปเซ็นทรัลนะครับ มาโลตัสได้กระบุญแล้วนะครับ
เอาดูมา
โอ้น้อง
แมวครับ
เลยเลยเที่ยว
ปลาย่างครับ ปลาย่างครับปลาย่าง
เออบ้านนี้
ปลาย่าง
กับต้มนี่ปลาย่าง
โอ้ปลาต้มครับปลาต้มไม่ใช่ปลาย่างครับปลาต้ม
อ่าเดี๋ยวก้มน้องก้มน้อง
ลองลองเราเลี้ยวนะครับ
เออเดี๋ยวมาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหม
ยิ้มหน่อย
มามามาพี่ต้อง
เอาอย่างเก็บ
พาเด็กมาเที่ยวนะครับ
เออ
กลับมั้ง
เด็กมาเที่ยวครับ
อุ้มมัน นี่มันเดินแล้วมันอุ้มมัน
ใช่เดี๋ยวไปไปไปเล่นเขาใกล้มันมีอะไรเดียวกันเล่นไหม
เอาไม่ได้ ใช่ใช่
ห้าด้านไปเลย
ไปจ้าไปไปเล่นอะไรเดียว
เอามาผมมาผมบัวไก่ร้อน เดี๋ยวเอาปลาตือปลาตือยังเอาปลา
ไม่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 ต้องให้จะกิน
เอาผมบัวไป
มา
ต่อต่อเที่ยวเลยเอา ทำกล้วยเลยเอามา
เดี๋ยวรอไม่ไหวเลย
เอาอันเดอร์ข้ามกันไหมนอนนอนนอน
มามาครับ
อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวมึงไม่ต้องข้าม เอานอกข้ามกัน
ดูครับโอ้โห ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
หยุดดิถ่ายรูปดิหยุดก่อน หยุดตึงถ่ายมีถ่ายวิดีโอ
จะถ่ายรูป
หยุดตีเร็วเด็ดแล้วมันถ่าย
โอ้โหแดดจ้าจังเลย โอ้ดูครับวันนี้ รักสถาบันแต่นี้เรียนครับใส่กางเกง ใส่กางเกงวอร์มรักสถาบันแต่นี้เรียน รถเกือบชนเนี่ย
รถเหมือนวิดีโอมันได้ดิ
นิ่งมากนะครับคนนี้ถ่ายจะถ่ายได้รูปเดี๋ยวตัดตอนไป โลตัสนะครับ เข้ามาได้สักพักแล้วครับ เกิดการพักพัดหลงกันครับ มันกินอย่างเดียวครับ อืม
ผมเจอคือก็ไม่สารพัด
โดนไปวะ ท่านผู้ชมครับผมเดินกันทั่วเป็นท่านแล้วครับ ร้อนมากเลยนะครับตอนนี้เจอแล้วนะครับ
เอานึกว่าถ่ายรูป
นี่ เจอแล้วนะครับ
ไปไปเดี๋ยวมา
ไปเดินไปไหมคือไอแพดไอดีเดียว
โด
เฮ้ย
โดน
ไปไปเข้าตั้ง
ไปดูไหมโดนจะตายเลย
ไปเร็วเร็วไปจ้ะวิ่งวิ่งวิ่ง กูกูกู
โอ้มันร้อนมากเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เฮ้ยก็ไม่ทำเป็นทางเดินไหมวะ ทำไม่ว่าเป็นถ้ำมาไปซุ่มมาตั้งแต่ติดเอเดินไปเลยพอลงจากรถตั้งก็เดินไปเลย
โอ้ย มันจะสุดยอด
เออไม่ก็ทำเป็นลิฟต์ไป
อ้าย
จอดรถเดินขึ้นลิฟต์มีเอมาไป
อ้าย เหงื่อแตกเต็มหลังแล้ว
นี่โดนโอ้โหจะซุกเลยนี่
ไม่สุกสิอย่าอาทิตย์แล้ว เรา
เข้าปั่นปั่นซุกแล้วเนี่ย มันมันใกล้จะไหม้เลย เฮ้ยวันจันทร์เนี่ยไปกระบี่
โดน ฮะ
วันจันทร์ไปกระบี่
ไปทำไร
ไปทัศนศึกษา
โอ้ ไป เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ก่อนไป
ไม่ทำไม่
กลับบ้านแล้วครับตอนนี้
พอก็เรามาตรงไงผีผีกินได้หนังพวกพอก็นะ
อันไหนจะกินมานี่เนาะ
กลับ
ยัด
กลับบ้าน
ลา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 
กลับบ้านแล้วครับตอนนี้
ลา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 
มาติดที่โลตัสอีกแล้วนะครับ ติดยาวๆนะครับ ได้ เค เอฟ ซี กับไม้มานะครับลูกเอา นี่ นี่นะครับไม้
นั่นน่ะว่าเหนือน่ะ
นี่
เธอ
นี่นะครับไม้ได้มา
เธอเธอเมื่อน่ะ
เรื่องเลย
โอ้เมื่อไหร่วันที่หนึ่งอ๋อมีจะกดนะ
เดี๋ยวไม่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่งแม่ก็ได้ขอจุดหนึ่ง
ดูครับคนนี่
วันตัวมา ที่กำลังเรื่องอะไรนะกับคุณที่
โอ้
แต่ไประวังเมื่อนะ
ขี่แบบชำนาญนะครับฮะ
ไปฮัดมาเมื่อนั้นก็พูดต้น
รถโคตรจีเลยครับ
โอ้ย
โอ้ย
ระวังนะระวังรถเป๊กนะอย่านั่งเออนะ
ตกเลยครับโทรศัพท์ เบรกอย่างดีครับ เบรกอย่างดีครับตกเลย
จะนั่ง บนบ้านปูนบนรถนะ
บนโคนครับ
ระวังทุกวินาทีเลย
เออ
เอ้าทำไมถ่ายไม่ถ่ายอ่ะ ถ่ายสิครับ
เฮ้ยก็
ถ่ายเลย ถ่าย
อย่าเลิกนะ
ถ่ายเลยสิ ทำไมไม่ถ่ายวะ
นี่นะครับ
กูใช่ถ่ายกับกู
ขอมีโพสไหมขอหน่อยโพสไหม
โอ้ตอนกลับมันก็ติดนะครับ
ที่ว่านังฟัง
โอ้ตกอีกแล้วครับ ไปกลับติดหมดครับ
ได้แล้วได้รู้สึก
อ่า
ต่อเลย
อ่า ทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวรู้แค่ตอน
อ่า
เขามาที่ไหนข้าวข้าวเมือง
จงดูทางเทนทัน
ดูครับเดนทัน
แต่ว่าเราสาวเด็ดนั่น เป็นได้ป่ะน่ะ
โอ้โหรถยังติดครับ อืม รถยังติดอยู่เลย ดูครับ เห็นไหมครับ
เลยเลยครับถ่ายไปเลยครับ
ตอนเรามาก็ ตอนเรามาก็ติดนะครับ ดู นะ ติดเป็นกิโลครับ ไม่มีใครแบ่งน้ำตากล้องเลยครับ ดูครับติดอยู่เลยเนี่ย เพลงนี้โซโล่นานมากครับ โอ้เห็นไหมครับ โคตรยาว
ค่ำลง นกกาโพพงคืนสู่รวงรัง
เห็นไหมครับนู่น
แต่คืนนี้มีเสียงดัง
ยอดครับ
ฟังดู คุณจะว่าคาราบาว
ให้เช่าแสงเสียงเวที อุปกรณ์อื่น ๆ รถตู้ รถทัวร์ศิลปิน ดารา รับทำ ad โฆษณาทาง Facebook งานเล็กหรือใหญ่ไม่เกี่ยง
นะคะเช็คฟรี สิบสี่รายการค่ะ
อย่าเออตา
อยู่ที่แยกท่าตูมเยื้องกับโรงแรมไดมอนด์นะคะกับ
ติด ติดอ่าติดอีก
ไม่เอากี่การโต้
ร้านไทยพลัสพาราออโต้แม็กนะคะโทรศัพท์สอบถามได้เลยนะคะที่
นู่นครับถึงสี่แยกหน้านู่นเลยครับ
ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สองแปดสองศูนย์
มันเป็นดับเบิลบี
สี่ แปด ค่ะ
มันไม่ใช่ดับเบิลบี
ชั่วโมงนี้หมดเวลากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาหลังข่าวค่ะ ชั่วโมงที่สองกับวันเสาร์วันเด็กแห่งชาติปี
นี่ดูข้างล่างนี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
เอาครับ ติดอีก นะครับติด อ่า
เละยาวไปถึงนู่น
โอ้ ตอนแรกตอนแรกยาวไปถึง Index Living Mall นะครับ
รีบวิ่งไม่ใช่รีบ
Living Mall นะครับ
รีบวิ่ง
Living Mall นะครับ Index Living Mall นะครับ ยาวมาถึงนี่ครับ นี่ ยาวมาถึงนี่ครับตอนมา อ่า
จะมองจกเลยเลยจกไหมจกข้าง
โอ้
จกมองข้าง
ครับตกตอนกลับนะครับ รถโล่งนะครับตอนโมรถติดติด รถติดติดนะครับ พอตอนกลับขี่โล่งมากเลยครับผม ไม่ติดเลยครับตอนกลับ
ดูมันจะบังจกข้างนะอะไรอะไรอะไรไม่เห็นแต่อะไรมันข้างตั้ง
เออ เออ โอ้ข้างหลังนั่งกันดีมากครับ
ดีกับเม็ด
ถ้าชอบก็อย่าลืม อ๋อ ถ้าชอบก็อย่าลืม ว้าไม่รู้ ว้า บายบายดิมบายบาย บายบายครับ บายบายปื้ม จ๋าจ๋าจ๋า จ๋า จ๋า บายบายครับ
ปัญญาอ่อนเลยลูก